และขอส่งเสียงสำเนียงอ่อน ผมอาทิตย์มาวอน ยันซุ่มเจ้าน่ะลืมลายเดละน้อง ไล่รอยยิ้มแฟนทั้งหลายผมนี่แสนปราบปลื้มยังจำได้แม่นบ่ ใคร โอ้ยบอกอีกเถื่อ เด้อน้องอายบ่ฮักพิงไปทางใด ลักพออยู่ในวงการล่องกล่อมแฟนทุกวันเมือง และคือสัมผัสยังฟังแน่นหากมวนมีแฟนแฟน พวกพี่น้องบ่เปิดนาย และมีที่แกนแฟนหญิงชาย ขอขอบคุณเด้ออีกครั้งยังจำได้ แม่นบ่ใครโอ้ยเด้นอ โอ้ยละนาม
นิมนต์พระเจ้าค่ะ
เชิญประทับสันดอก
จากขินคือน้ำข่าเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ มีมเหสีเคียงข้างคอยตุ่มพระนคร เดี๋ยวนี้เกิดเรื่องหอนมีหุ่งใหญ่มาคอยจับ มากินคนในเมืองอยู่สุวรรณสิบเกียง บ่เห็นอย่างคงบทแพ้บ่เหลือแนวสิสืบต่อน้องพี่เอ๋ย
เพคะเสด็จพี่
พี่คิดว่าเสี่ยวน้อยๆปทุมลาบ่เสียงกอง น้องมีความคิดเห็นเป็นประการใดล่ะ
เสด็จพี่เพคะ บ้านเมืองของเราทุกเมื่อนี้บอกคือเก่าขึ้นหลังเพคะพระองค์ สิ่งที่หม่อมฉันห่วงที่สุดก็คือลูกสาวของเรา ปทุมมาน้อยลูกสาวของเราจะเป็นตายได้ดีจังไหนเพคะพระองค์
น้องหญิงเอ๋ยจงใจเย็นๆไว้มันต้องมีทางแก้พี่ว่า ปทุมมาลูกหลาน
เพคะเสด็จพ่อ
อยากกลับมาหาพ่อพี่เร็ว
นับไปแม่พระธิดา
ปทุมมาจงฟังให้ดีนะล่ะ เดี๋ยวนี้บ้านเมืองของเรานั้นเกิดเรื่องแล้ว เกิดโกลาหลกันอย่างใหญ่หลวง เดี๋ยวนี้มีหงใหญ่มาจะเป็นเจ้าเมืองเจ้าวังไกลสิหมดแล้ว พ่อก็เลยคิดว่าเสียลูกสาวของพ่อได้เข้าไปเสียงไว้ในกอง ถ้าเธอบุญมาวาสนาจงมีคนมาพ่อ ลูกจะได้ปลอดภัยและก็ได้สืบบ้านเมืองต่อไปจะได้ว่าลูกมีความคิดเห็นเป็นประการในลูก
เสด็จพ่อเพคะ ปทุมมาบ่อยากตายเพคะ ปทุมมาอยากไปปทุมมานี่เป็นตายได้ดีจังไหนลูกก็สิ ตายนะเสด็จพ่อเสด็จแม่แม่พ่อเพคะ
ความตายรออยู่ข้างหน้าเด้พระธิดา
ปทุมมาลูกหลาน จงฟังพ่อให้ดี เดี๋ยวนี้บ้านเมืองเราบ่สงบสุขแล้ว มีหูใหญ่ว่าจับกินเสวงเสวงไก่สมหมดแล้วถ้าลูกว่าเข้าไปอยู่ในกอง ก็เธอลูกปลอดภัย ก็สิได้สืบบ้านเมืองต่อไป ส่วนพ่อกับแม่ตายบ่เป็นอย่างลูกหลาน น้องพี่เอ๋ย
เจ้าค่ะเสด็จพี่
ซอยว่าลูกสาวซอยพี่ในที่หลัง
เสด็จแม่เพคะ ปทุมมา
มันน่ากลัวเหลือเกินนะบ้านเมืองของตน
ปทุมมาลูกหลาน เจ้าหูจักบ่ว่า บ้านเมืองของเฮาทุกมื้อนี้บ่คือเก่าคือหลัง อนาคตตั้งหน้า น้ำก็สิเกิดถ่วงป่าป่าก็สิกินดาว ความปลอดภัยของประชาเมือง ของประชาชนบ้านเมืองก็จะบ่ปลอดภัย ถึงแม้ว่าพ่อแม่จะตาย อัมมาเสนาจะตาย แต่แม่ก็พอคอยเจ้ามีชีวิตรอด เข้าไปอยู่ในกล่องซะนะลูกหลานบางก็พ่อก็แม่นะลูกหลานเนาะ
ปทุมมาบ่ไป เสด็จแม่ปทุมมาบ่อยากไป
โอ้ลูก
เสนามาทั้งหลาย
ครับ
เอาปทุมมาเข้าไว้ในกล่องเดี๋ยวนี้เร็ว
เสด็จพ่อปทุมมาบ่ไป
ไป ไป
ลูกหลาน
ไป
ไปเถอะลูก
ไปเอง
เพื่อความปลอดภัยของลูก
ไปเถอะพระธิดาเอ้ยเพื่อความอยู่รอด
ไปซะลูก บ่ต้องเป็นห่วงพ่อกับแม่
เพื่อความอยู่รอดพระธิดา ไป
โอ้เสด็จพี่
บัด
หม่อมฉันสงสารลูกเพคะเสด็จพี่
น้องพี่จงใจเย็นๆ
อืม บัดนี้เขาก็เตรียมตัวตายตัว
เอามาเด้อ
ครับ
การที่ไปอยู่ในกล่องนี่ ต้องทรมานอย่างแน่นอนเลย
แม่นไหมเจ้าครับ
เจ้ามีความคิดเห็นเป็นประการใดกัน
เดี๋ยวหม่อมฉันจะจัดเตรียมเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆเขาไว้ในกล่องและจากนั้นหม่อมฉันจะนำเอาเอ่อซิวเอาสวรรค์เอาขวัญไปจ่อปองหู้ไว้ หาเพิ่นขี่เพิ่นตดมันก็สิบ่เหม็นกุมกอง หม่อมฉันคิดว่า มันน่าจะดี
ดี ความคิดดีครับ
ไม่ยังล่ะ
อันไหนล่ะ
ไม่ยัง
หุ่งมาแล้ว
มา
เอาละเสนามาทั้งหลาย เตรียมไปรีให้กันเลยเราเร็ว
ได้เลย
รีบไปเถอะเพคะพ่อ
รีบไปแต่พ่อไว้
ปะน้องปะ
โอ้ตายกูชีวิตโอ้อยู่นี่ความตายลอกกูอยู่ทั้งหนาตัวนี้ โอ้ บางครั้งน่ะแลนมากขนหัวลุกเลยว่ะ
เขาบนดอน เห็นหมอนขา คือจังมันคอยทางคือสิท่าเจ้าของเก่า เห็นแล้วพาใจเหงา คิดเห็นหน้าผู้สื่อ เหลือไว้ แต่กลิ่นไอ หมอนเอ้ยหมอนหมอนเอ้ยหมอนขันเม็นเจ้าปากใด ฮอดสิบอกดอกความมอง แทบน้ำตาไหลนองเบิ่งแต่หมอนได้นอน ตรง
ผู้หญิงคนไหนหนีผัวมาเที่ยวส่งเสียงหน่อยแล้ว เฮ้เฮ้
จังสีละนอสมพอเพิ่นหาบนสอนอนคนเดียวได้บ่แต่ว่ามีน้องประคองปัน มีน้องพี่สุขรอพี่มีทุกเมื่อจากกันบ่ฮู้ว่าคำถามทานมันสิมีเลขในคิดพอเลิกงานว่ากันยามซื้อหมอนข้างดีใจกันสองทางได้หมอนข้างใบไหม นอนใครนอนกอดนอนหอมความรักเขาถนอมความเอาใจใส่เบาอ้อยเบาอิงที่แท้เขาสิไปถึงมาคิดได้ตอนเจ้านี้ทำอาย นี่ไก่อายไก่อายไก่แดงเจ้าห่างตั้งหน้าสุมือก็มีตั้งแต่หมอนภาพสะท้อนเก่าเก่านอนใจคนอยู่ไก่สิหูจากบ้านน้อว่าผู้หลังตอนกลุ่มกุมหัวไม่บีบขมับสองทางทั้งคงเคยเขาเห็นหมอนเสาเสาคือเจ้าสวยมาหมอนข้างหน้าเจ้าเว้าบ่เป็น แต่ก็เห็นเจ้าของทางใบ ข้าเป็นคนข้ามีหัวใจ ยอมอ่อนไหวเจ็บช้ำก็มอนคิดภาพเก่ามันคอยสะท้อนสงสารหมอนเหลือเกินหัวใจ ยามได้ไปแนมเห็นหมอนข้างยามได้ไปแนมเห็นหมอนข้างคือไปทางว่าเจ้าก็เก่าเห็นที่นอนเห็นหมอนเศร้าๆแต่แปวอยู่ว่าเศร้าตั้งแต่เก่าเจ้าอยู่หมอนใส่เจ้าจากไปหมอนมองหมอนข้างแนมเห็นหมอนแล้วหัวใจช้ำเป็นอย่างใจดำกระทำอาย